Happy birthday. Happy birthday to you.
Look at me now.
น้องกล้องคงจะดูคลิปนี้ของพี่แล้วสินะ แล้วตอนเช้าคงจะได้ดูคลิปอันนี้ไปแล้วว่าคลิป แบบอวยพรวันเกิดนะครับ ก็ นะครับผม คือพี่ไม่มีอะไรจะบอกนะครับ คือพี่ไม่มีอะไรจะ คือไม่มีอะไรจะพูดอ่ะ คือแบบ ไม่มีอะไรจะมาบอกอ่ะ แต่คือขออวยพรให้แล้วกันว่า คือไม่มีอะไรจะให้ ไม่มีอะไรจะ บอก แต่คือจะมาอวยพรว่าขอให้น้องกล้องนะครับ มีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็อยู่กับเราเป็นนานๆนะครับ แล้วก็ ขอให้เป็นเด็กดีของพ่อ ขอให้เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะครับ แล้วก็ ขอให้ น้องกล้องเนี่ย ได้เกรด4ทุกวิชาอะไรอย่างนี้นะครับ ขอให้น้องกล้องขยันหมั่นเพียร ขอให้น้องกล้องแบบ แล้วคือน้องกล้องขออะไรนะ ขอให้สมปรารถนาอย่างที่น้องกล้องต้องการเลยนะครับผมก็ คือปกติไม่ได้เรียกว่าน้องกล้องเนาะก็ต้องอาจจะเขินๆหน่อย นะครับ ก็ นะครับผม ไม่มีแล้วฮะไปฟังคนอื่นต่อเลยครับ
Happy Birthday นะคะ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้มีความสุขในช่วงวันเกิดนี้ ขอให้ ที่เราพูดไว้ ขอให้สมปรารถนานะคะ
สุขสันต์วันเกิดนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่างกายแข็งแรงนะ อยู่กับเราไปนานๆนะคะผม บ๊ายบาย
เนื่องในโอกาสวันนี้เป็นวันเกิดของน้องกล้องนะครับหนึ่งในทีมงาน ฝึกภาคนะที่ว่าน้องโจ้เป็นคนดูแล เนื่องจากวันนี้วันเกิดน้องกล้องพี่ก็จะขอให้น้องกล้อง สุขสันต์วันเกิดนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยโรคภัยไข้เจ็บไม่มีสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรจงหมดไปนะครับผม มีความสุขมากๆนะครับ
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่อวยพรวันเกิดให้กับผม ขอบคุณมากๆครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบาย
Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ